วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ รายการอะไรนะ
ช่อง Tour Friends ค่ะ
เย้ ชื่ออะไรแนะนำหน่อย
พี่ครับ
พี่คะ
คิดครับ
โอ้
ซื้อได้ค่ะ
ปุ๊กปิ๊กค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้ว เย้
อ่าเร็ว
อ่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะใครจะแนะนำ
เป็นเป็นกิจกรรมนะ ดึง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 ทิชชู่ครับ
อ๋อดึงทิชชู่
แล้วว่าแล้วว่าทิชชู่ใครขาดก่อนก็เดินน้ำโทษครับหรือว่าจะดึงไปตรงไหนขาดตรงไหนก็เดินน้ำโทษตรงนั้นนะ
ดึง
แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
รางวัลใหญ่คืออะไรคะรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่คืออะไร
รางวัลใหญ่ คือเงินหนึ่งพันบาทครับ
เย้ หนึ่งพันหรือหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
ว่าธนาคารสามารถใช้ได้หนึ่งร้อยบาท
เล่เล่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ได้วันนี้
ถ้าถ้าคุณจะคิดได้คุณจะคิดเอาไปทำอะไรคะ
เอาก็กะจะเอาไปซื้อใบกระท่อมครับ เห็นเขาขายอยู่ในเซเว่นครับ
อ๋อ
ตอนนี้ถูกกฎหมายแล้ว
อ๋อ กระท่อมถูกกฎหมายกินได้ อ่าต่อไปใครจะเริ่มเอาขอยิงฉุบขอยิงฉุบ
เอาพอยิงชุบยิงชุบ
ขอยิงฉุบ
เราแบ่งเป็นสองทีมนะคะ มีทีมผู้หญิง แล้วก็ทีมผู้ชาย
ฮะ มีครึ่งหญิงครึ่งชายไหม
มาไม่มีที่นี่ไม่มีนี่
เด็กๆเชียร์ใครเด็กๆเชียร์ใคร ไหนใครเชียร์ผู้หญิงยกมือขึ้นเย้ เรามีกองเชียร์ใครเชียร์ผู้ชายยกมือขึ้น
นั่นเลยเอานะ
เย้
เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยยิงชุบเลยไหมยิงชุบกันเลยยัง
เอาละ
อ่า
เอานะนะนะเราเลือก
เราจะนะครับเรามีที่เลือกให้เขาเลย
ผมนะครับเราผมเลือกครับว่าใครจะทำก่อนนะ
อ๋อ
เออแกเล่นก่อน
ว่าทีมไอ้ทีมนี้เล่นก่อนครับผม
เออให้ผู้หญิงเล่นก่อนเอาเลย
เอาผู้ชายก็มีสิทธิ์เลือกแต่ว่าให้เราเล่นก่อน
ครับ
งงไหมคุณน่ะ
งง
ก็ผมเรายิงจุดชนะไงครับ
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเกมนะคะดึงกระดาษทิชชู่ นะคะกระดาษทิชชู่แห้งนะอ่าแต่ถ้าเกิดว่า มีแก้วน้ำวางอยู่ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราดึงใช่ไหมแก้วนี้ไปตรงกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราวางไว้นะคะก็คืออุปสรรคนะคะมีโลชั่นมีน้ำแดงโอ้โหอันนี้เป็นลาวาสีแดงเลยส่วนอันนี้เป็นแป้งอันนี้เมื่อกี้ test แล้วนะคะบังไม่บอกเลยว่ามันเป็นแป้งเย็นส่วนอันนี้ ป๊อปคอร์น
ก่อนรางวัลรองชนะเลิศให้กิน ก่อน จะได้เงิน
โอเคจูน่าพร้อมดึงไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค
พร้อมค่ะ
นั่งสมาธิก่อนไหม
เราเวลา
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
เราจะเวลากันด้วยนะครับ
อ้าว หนึ่ง
สามสิบวิพอได้จับเลย
เด็กๆช่วยนะเด็กๆช่วยนะ
จับด้วยสามสิบวิ
หนึ่งสองสามไป
อ๋อสาม สามสิบวิพอ ถ้าไปในสามสิบวิไม่ได้ก็คือพลาดนะ อ่า
ไปแล้วครับคนแรก
ไปเลยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง้
โอ เรียบร้อย
เอาไม่เอา เอาต่างม้วนด้วยเขาต่างม้วนเลยมันใช้ต่างม้วนมันจะไม่นั่นเออเขาจะไม่ตัด
ตัวเป็นเรามีหลายภาษานะภาษาอะไรบางภาษาอะไร
ภาษาท้องถิ่นกับภาษาท้องถิ่นภาษาไทยบ้านผมเองนะครับ
ภาษาที่สาม
ภาษาที่หนึ่งไหม ภาษาที่หนึ่งไหมบาง
ภาษาที่หนึ่ง
ภาษาที่
ที่หนึ่งกับที่สอง
ที่หนึ่งที่หนึ่งภาษาไทยเราเล่นไทยก่อนมือใช่ไหมเออ
ใช่ ไม่
อันนี้จะเรียบร้อยใช่ไหม
ไม่เรียบร้อยแล้วแพ้แล้ว ที่สองแล้วจะกินเอาสองเนี่ยจะรับเลย
เอาแล้วเราไม่สลับเหรอ
จะรับเลยเอา
รัวรัว
ไม่ไม่ไม่
รัวรัวเลย
ได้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 
ตกตีโลชั่น
มาถาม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 
อ๋อที่ตอกเตโลชั่นนะครับโลชั่นไม่เลย
อีแก้วน้ำตรงกับอันไหน
ตรงกับอันนี้เลย
แล้วทำโทษยังไง
ทำตัวแล้วก็ชี้เลยมาเลย มาเลยมา
แล้ว แล้วจะทำไมจะได้
เออ
ไปจะได้
เรียบร้อย อาจารย์กินแล้วก็ที่ตอนนี้เป็นทีมพวกแล้วนะครับ อันนี้เป็นทีมพวกเรามาเลยกันแล้วนะครับ
เริ่มเลยครับ
คุกแล้วคุกแล้วคุกแล้ว อาเชียร์คิดได้ไหมคิดสู้สู้คิดสู้สู้
มาเลยจะกินเอาทำไม่ได้เลยมา
แพ้แพ้
ตามที่ปีตามที่
แพ้
เฮ้ย
แพ้
เขาอาจจะเป็นผู้ชายนุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนก็ได้เอ
ลากไอ้ยาวไปถึงโน้นเลย
แพ้
ลากไอ้ถึงโน้นเลยนะ
อ คิดเดี๋ยวเดี๋ยวสวดมนต์
แพ้
ฮะ
ก็
เรียบร้อยแล้วทับเตลาวาแล้ว ให้แล้ว ลาวานี่ทำเพื่อดีวะนี่ตอนนี้ตกอยู่ที่ลาวาแล้วครับลาวาเราจะคิดเอา
คิด
ไม่น่า
น้อง
มาคิดมา
บัวยิงเข้าไปกัน
พี่สอนเราใช่ไหมเมื่อกี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาเข้าเข้า
เอานี่ต่อไปก็ เป็นคิวก็ทีมผู้หญิงกันแล้วครับ
อ๋อใจถึง
แค่แล้วนี่จะคิด
เห็นไหมเห็นไหมเอ้า
เด็กได้ทั้งร้อยบาทเออ
เออ
อะไรอะไรอะไร ตัวอยู่นี่
วันนี้เราเรามีหลายภาษานะมีหลายภาษามีหลายสำเนียง
เอานี่ ต่อไปก็เป็นทีมของครูปุ๊กแล้วนะครับ
อ่ะ
เรามาลุ้นว่าครูปุ๊กก็ทำได้แล้วไหมครับน่าว่าไม่ได้แต่ว่าอยากตั้ง
ได้ค่ะทีมผู้หญิงต้องชนะ
ใครเชียร์ใครเชียร์คุณครูยกมือค่ะ
ครับเออ
เย้
เพราะครู
เรามีกองเชียร์เห็นไหม
ครูปุ๊กใจไม่ค่อยนิ่งตอนนี้นะครับ ก็เลย
คิดถึงคนไกลๆ
มาเร็ว
เออ เดี๋ยวดิ
ไม่ทันได้
ม้วนได้ไหม
ไม่ได
ม้วน้
นะปุ๊กมันต้องมาถึงนี้
ม้วนไปให้สั้นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปถึงนู้นไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้พาเร็วไม่มีการม้วน
อ๋อ
เออ
ยิงมวนยิงยิงมวนยิงตึงยิงคาด
เมื่อกี้มันได้กันเดียว นั่นเฉเฉไม่ได้นะทำที่วีแล้วนะ ทำที่วีนะ
คาดคาดมันตึง
เออ
ไม่แน่นะสมาธิเราดีนะแบบถึงแม้เราจะเป็น
อ่าทำที่
hyper
ทำที่วีนะ
ดึงไว้ตรงนี้แต่ละเด็กนี้
หนึ่ง สอง
เออ
สาม
ต่อให้จบตรงนี้เลย
ไม่ จะเอาคืนได้ไหมเรารู้แหละ
ไม่ไม่ไม่
เออนั่นแขเลย
เป็นพี่เวีย ปุ๊กเลยนิดเดียวปุ๊กปุ๊กอย่าปุ๊กเร็วเร็วปุ๊กร้อยหนึ่งปุ๊ก
แขเลยนั่น นั่น ไม่ได้ดิ
ปุ๊กร้อยหนึ่ง
เฮ้ยเรียกมันเลือดตั้งนี้ครับ
ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ปุ๊กเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็จะกินเรื่องเรื่อง มันบางทีมีอาจจะเมื่อก็ได้นะครับเดี๋ยวก่อนเลยก่อนเลยก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวต้องตั้งนี้เลย
อะไร นี่ ด้วย
กี่ไม้เลยจ๊ะ
ไม่
โอเค
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชนะไปแล้วนะครับ
เย้
ผู้หญิงก็ชนะไปแล้วครับขออนุญาต
โอเคจ้า
เดี๋ยวจะเป็นทีของ
ปาจี
เดี๋ยวจะเป็นทีของผมแล้วครับแกตัวเรา
ปาจีลองลองดึง ปาจีลองดึงเก็บตรงนั้นเลย
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ
เอา นะ
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้
เอ้าแล้วก็มุมที่มันไปแน่น่ะ
เฮ้ยก็ต่อได้ไหมอุ้ยจะเดียวเดียว นี่เป็นคิวของผมแล้วนะครับชนะแน่นอนวันนี้ ไอ้ของผมเที่ยงว่า อายุมาคิดให้ตังค์ตรงนี้
เออ
ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เอาไปตังค์
วันนี้ก็
เฮ้ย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 
เชียร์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 
เดี๋ยวไม่รู้จะกินอยู่ในฝีมือเขานี่ โอเคครับผมรู้แล้วนะครับมาเอามาแก
นะ
ขาด
อืมเหลือก็ง่ายง่ายเด็กเด็กกันกันรักได้เว้ย
โอ้โดนเทะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เทะเทะ
เฮ้ย
ขาด ขาดขาด
อืมไม่
ไปเลย
ขาด
กาดไม่กาดเฮ้ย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 
ขาด
เฮ้ยไม่เป็นมือนั่น
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่กองฝีมือนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กองฝีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลย
จะกินเอามือก้อนเองเลยเฮ้ยก็ก็อย่างที่นะครับได้ได้ได้กินไก่ทอดนะครับไก่ทอด ไม่ต้องลงโทษแป้งนะครับอ่าดีดี
เดี๋ยวฟังกรรมการระเบียงแล้วกรรมการมาดึง่ได้เลยเหรอ
นี ไก่ทอดได้ไหม
อ่าก็ทีมชนะไปหนึ่งใช่ไหม มีไหม
เดี๋ยวชาคิดโดนปราบปรามเลยเอากรรมการมาช่วยได้ไงอ่ะ
วันนี้ผมก็ไปเต็มที่นะ ทีมผมยังกัน
เรามาสรุปมาสรุปเลยนะครับสรุปแล้วว่าทีมผู้หญิงเป็น ฝ่ายชนะครับได้เบี้ยไปหนึ่งร้อยบาท
แล้วเราทีมเราเราไม่ได้หรอ
หนึ่งร้อยนี่
หมดแล้วไปกระตอมมั้ง
ไม่ได้เดือดไปกัดไม่เราเงินเต็มเลยวะ
อันนี้จะไปซื้อสบู่เบนเน็ตนะคะหมด
ใช่ไหมปรับผิวขาวนะคะปรับผิวขาวพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมเงาะป่า
เออ
เราจะขาวไปสู้เงาะนะคะใครอยากไปกับเรายกมือกัน
อย่าลืมติดตามกันนะคะทุกคนพรุ่งนี้เราไปดูเงาะป่ากัน
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เราไปเยี่ยมมันนี้ อ๋อแก้มือ
เอาเราแกะ
ฟังตั้งนาน
เรามาแก้มืออีกทีกันแล้วนะครับต้องชนะช่องไหนซ้ำนะครับถึงจะรู้ว่าใคร
อะไรยิ่งกว่าแข่งวอลเลย์บอลนี่
เออเป็นเซตเป็นเซต
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเซตเป็นเซต
เออเราต้องแข่งกันช่องไหนซ้ำ
เออเอา
แต่ที่เป็นเรือจะกินเรากินเอามือไปแตะไม้ละเมื่อกี้นี่
ตีตึงเลยเนาะ
ตอนนี้เราผู้ชายก็เล่นก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผู้หญิงเล่นก้อนแหลบ
ปฏิปฏิฝีมือกำลังมาตะกี้เอาเลยตะกี้
เอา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 
ไปเอาเอาก่อนไป
เดี๋ยวเหล็กว่ามันเปียกหรือไม่วะเอา
โอ้เอา
ไม่ไม่
นั่ง
ไม่เปียกแล้วไม่
ในในใน
อย่าตีแขนแบบป้า
เปียกแล้ว ไม่เปียกแล้ว
เอาตอนนี้
ขาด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 เอา
เพิ่มเริ่มแล้วนะครับ เอาหนึ่งสองครับ เริ่มเลยใช่ไหม
เอาเริ่ม
เอาเลยครับเฮ้ยอยู่ใกล้ยังเอออยู่เฮ้ย
นั่นเลยหยุดขึ้น
เออโอ้โหเราอยู่ใกล้นั่นเลย
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อย่าลงไปนะ
เฮ้ยดูหน้าญาเลยเฮ้ย
ขาด
ไม่เกี่ยวเฮ้ย
ขาด
แต่กินเลยตรงนี้มันกำลังราวอยู่
นี่
ขาด
เฮ้ยเดี๋ยวมันราว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตะกี้ไปแล้วไปแล้วเลยเลย
เดี๋ยวมันราวตรงนั้นเป็นวะ
เราเรา มันตกใจเสียงเลยนี่
เฮ้ยยิ่งจะบอกเดี๋ยวมันราวตรงนั้นวะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เฮ้ยไม่เฮ้ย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 
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาตรงนี้เนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม้
โอ เดี๋ยวพี่มันกำลังมาเกียนี่
เออจริงจริงวะเฮ้ยได้น้ำมาจากไหนวะ เอ้
เสมอเสมอเสมอ
แต่เยอะเลย เออตอนนี้
อ่าตีนู้นตีนู้นแล้ว
ทีมที่สองก็คนเล็ก ผมหนาไปแล้วนะครับ
ครับ
กรรมการอ่ะ กรรมการใช่ไหมเออเรา
เออ
กรรมการ
จำได้ว่าเป็นกรรมการ
กรรมการอยู่ทีมผู้ชายเลยกรรมการ
ไม่เป็นกรรมการ
กรรมการ รู้กติกาดีครับทดสอบมานานแล้วถึงเอาชนะได้
จะยิงเอาเองใกล้เลย
เออเอากันนะครับว่ามันว่าเขาจะดึงได้กันแค่ไหนแต่หน้าว่าอะไรตรงนี้
นี่อันนี้ไม่ปลอดภัยเลยอันนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะ
ไม่เหมือนกันบางทีถึงกันนั้นเลยแค่นี้
เหมือนกันของเราเมื่อกี้นั่นว่าแล้วเนี่ย
เออเหมือนกันเหมือนกัน
โอเคอ่ะ
คุณครูทำทาว่าที่
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
ชู้ ไม่ที่แล้ว เออการแล้วการแล้ว
ไม่
ขาดอะไรตรงนั้น
ท่านทำทานเราเลยนะนั่น
ช้าๆใจเย็นๆ
ขาดเลยเนาะ
เฮ้ยการแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่มีทาง
เฮ้ย
No way.
เด็ก
ทุกคนอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Wonderful time today.
โอ้มันนี่ดูนะ
And let's go to Manang tomorrow.
เฮ้ยเดี๋ยวว่าทิชชู่นี่ไม่ใช่นี่อันนี้แค่นี้มัน
Join together.
เอา
เออ
แต่ว่าคนเล็กทีมยิงกับทีมชายเสมอไปแล้วนะครับเรามาเล่กัน คนที่สองของทีมกันแล้ว
เอ็มเอ็มเราเอาเอาที่ชื่อนี้กันเหรอ
อืม
เออเลย
มันพูดภาษาอะไรภาษาที่เท่าไหร่
เออ ภาษาที่แปด
ภาษาที่เท่าไหร่ภาษาที่เท่าไหร่
ประทัด
ทีหนึ่งครับ
ภาษาที่หนึ่งบ้างภาษาที่อะไรภาษาที่อะไร
ประทัดที่ทำ ผู้ใหญ่กับประทัดที่หนึ่งกันเรียกว่าอะไรประทัด
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตากร้อนไหมนี่ดึงได้เว้ย
ภาษาที่เท่าไหร่ฟังบ้างภาษาที่เท่าไหร่คะ
เฮ้ยตา
เดี๋ยวเอาพร้อมค่ะให้ทำพร้อมค่ะ
เดี๋ยวนี้
เร็วๆแต่กี้
บอกมา
ลองลองอะไรว่าที่ชู่มันเริ่มราวเลยไหม
บอกกระมัดเลยนะ
เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะเอาเริ่มหนึ่งสองสาม
คัด คัด
เอ็นดังด้วยดังด้วย
คัด คัด
ดังด้วยเลยดิ
คัด คัด
เฮ้ย ดังด้วยเฮ้ยเฮ้ย
คัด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 
ดังด้วยดิ
เอ
คัด
อ
คัด
ก็คือว่าก็มันกัดตรงนู้นเอ้ย เออเอามือนั้นไปยุบมักหมากเร่งแล้วพอไปย้ำมันเกินเฮ้ยมาแล้ว
เจอแล้วจบ
ตึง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 
สองคนแล้ว
โอ้เทลงไปแล้วเลยทั้งถาดเลยคว่ำไปเลย
เสียใจด้วยนะน้องนะเอาพูดได้พูดได ภาษาที่เท่าไหร่นะ เอ็นดูเสียงจังอามารักนะรักนะ
เรียบร้อยแล้ว
แต่ของผมเดียวกันเดียว
<laughs> เอาคนคนนึงเลยก่อนอยากกินได้แล้วก็
อ๋อไม่
เอาต่อไปต่อไปต่อไป
ไม่
ของผมมันจะชู้ไรรอบแล้วมัน
เออ
หมด
เดี๋ยวไปเทสไล่รอบแรกอ่ะอันนี้มีโอกาส
ว้า
เอา
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตันเอง
เฮ้ยขาดไหน
ไม่
แน่นอนเลยมีตำตาแล้วนั่นอยากกินนั่นมันทุกมันทุกน้ำวัดเลยนั่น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 ไตขาดนั่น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 
ไม่ ไม่ ใจนิ่งๆ Calm down baby
เอ
Calm down calm down let's go and show must go on.
้ เฮ้ยเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวก็ทำไม่ขาดวะ ที่ไม่เลยจะกินแปรเราหุ่นรอนเราเรียบร้อย
ไอ้เก่งเลย
เก็บไปเลยช่องในซ้ำเรียบร้อยแล้วเราช่องในซ้ำครับกินใจก็เปไปแล้วนะครับ
ทีมชายเพนะคะทุกคน
เออเอามาเลย ครับตอนนี้เรามีน้องๆหนูๆสองคนนะครับ เรามาจะให้น้องๆสองคนเขามา แข่งกันแล้วนะครับเรามาเล่
ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งแบบรุ่นเล็กนะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นตัวแทนทีมของผู้หญิงจะเป็นทีมของหนู ส่วนผู้ชายจะเป็นทีมของ
ของผมครับ
อ่า แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนที่นะคะที่แพ้หรือว่าต้องโดนลงโทษนะคะ คนที่รับโทษจะเป็น เราที่เป็นตัวแทนของเด็กค่ะ
เอาดูนะ
สู้
เบบเอาเบบเอา
สู้ โรสู้สู้
เอาเบบเอา
เก่งไหม มันดูตุ้มเด็กไก่ตั้มก้อน
ตอนนี้เราเราเราไม่จับเวลานะครับเดี๋ยวเราให้ดึงกันได้เต็ม
เราตั้มก้อนมัน แต่แต่ตั้มก้อนเนาะ
เราไม่ต้องจับเวลานะคะเดี๋ยวเราก่อน
ที่เลย เออเราให้ดึงกันเต็มที่เลย
เนาะ
โรสู้สู้ โรสู้สู้
เอาเบบเอา
โรสู้สู้
เอา
เอาไปที่จบไปที่จบอ๋อให้ผู้ชายก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้ยุดแต่นี้เอานี่เราถึงไปแล้วนะครับให้น้อง
เอาเรื่อยๆมา
ใช่เอาถึงไปเลย
ชัดเจนน้องเบ้าไปเรื่อย เอาเลยอย่าแก้อย่าแก้
ให้เขาตื่นก่อน
โอ้ยโอ้ยเราเร็วเลย
อ๋ออย่าแก้ อย่าให้ตรงนี้นะน้องน้องเดี๋ยวเราไม่ไม่ไม่ตาด้วยน้องนี่เลยนี่มาเองใกล้นี่เด็กใกล้เนี่ย
โอ้ ย โอ้
อ๋อไปเลยไปเลยเย็นเย็น
โอ้ยพี่
โอ้
โอ้
บังได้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 เลยหนึ่งร้อยนี่
ยอด
โอ้ยเออเออ
โอเคโอเคโอเค
อ่า
อ่า
ชัดเจนว่าว่า
เออ
ผ่านนะคะทุกคนคนนี้
แตกเลยแตก
เมื่อนานามีบ้าไปหินกับจะเกี่ยวมาได้ดิ
ชัดเจน
เออเอา เอาเริ่ม
เอาตอนนี้ปิดเทสกับคนนี้
รถ ยิ้มนะ
ไม่คาดอยู่แล้วที่วันนี้นัก
ยังไงกันเลย
ช้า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 
กระดึง
ช้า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 เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออดึงดึงมาช้าช้าดึงดึงมาเออเบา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 
คาดตรงนี้แกแกแกเลย
เบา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 
แต่ไม่เข้าว่าใจของเรานี่
เออ มาเลยจะมาเลย
ว้าว
เออ
เร็ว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 
ดึงเลยตกเลยตกเลย
เฮ้ย
ตก ตกเลย
อะไรเหรอลูกอีกหนึ่งเลย
เดี๋ยวพวกนี้มันทำไม่ค่อยคาดจะกินเลยเดินทำมือคาดวะ
นั่นเลย
เย้
อืมอันนี้ถือว่าเสมอ
ต่อไปนะคะอีกรอบนะคะตอนนี้พี่กิ๊ฟเสมอกันต่อไปน้องผู้ชายจะเริ่มนะคะหนึ่งสองสามเริ่ม
ไปเลยไปเลยเรื่อยๆจะเกม
อ่า
เออนี่
อ๋อพี่ไปขาดแล้วพี่ไปขาดแล้วจะขาดแล้ว
เอาไปถึงแล้วก็ไม่พลาดแล้ว
จะขาดแล้ว
ขาดไหมขาดไหมบีขาดไหม
จะขาดแล้ว
ขาดไหม
เอาไปแต่งมา เฮ้ย
ไปเลย
เอา
ไม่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 เรือ
เอา
เอาไปอะไรจะลง
โอ้ยหาจุมาได้ใจกินนะ ได้ได้เลยโดนตาลาครับ
เออเอามา
เอาไม่ไม่
เอามา
เอานะ
บีบบีบเลยเลย
นี่เลย
บีบมาตัวเนี้ยกูจะกัดละ
แต่แต่รถ
เดี๋ยว
ต่อไปเป็นทีมของผู้หญิงนะคะน้องโรสค่ะเอาโรสเอาเอาพร้อมยังพร้อมยัง
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย
เอาหนึ่งสองสามเริ่ม
ค่อยๆดึง ไม่เป็นไรนั่งเดียวกับพื้นอย่าดึงสูงรากต่ำรากต่ำแรงเสียดทานไม่มีเอาต่ำเออแรงเสียดทานไม่มีใช่
อืม
วิทยาศาสตร์
ยิงตั้มเลยยิงเสียต้านมาเพราะมันนี่กั่บพื้นนั่น
ไม วิทยาศาสตร์
เฮ้ยนี่ได้เลย
โรสอยากคัดตรงนี้นะ
เออดึงดึงต่ำไว้ลูกต่ำไว้ต่ำไว้ค่ะอย่า
ช้าช้าช้า
ใจเย็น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 ค่อยๆดึง
ก็ดึงหรือไม่คาดวะ
ของของเก่าวิทยาศาสตร์จากของเราเลย
เออ
วิทยาศาสตร์ นี่ก็ค่อยดึงอ่านี่คือกฎของวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
เออแล้วก็เราก็บอกว่าแล้วก็บอก เราดูแล้วก็เราไปทุกที่ว่าจะคิด
เห็นไหม มันมีเทคนิคนะ
จุดเลยของเราไว้อยู่จน ตามด้วย
เอาไปเอาไป
พอแล้ว
พอแล้ว
ยอมรับได้แล้วพอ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 
ความหนิงโดดตามกัน
เด็กเกณฑ์นี่
ตอนข้างไหนนะ
เกมต่อไปนะคะก็เป็นการท้าดวลกันระหว่างชาคริตกับซูน่านะคะชาคริตที่แพ้ไปหลายรอบแล้วก็
ผมไม่ยอมครับ เอาง่ายๆครับ
ชาคริตไม่ยอมนะคะชาคริตไม่ยอม น้องไม่ยอมน้องไม่ยอมน้องไม่ยอม
อะไร
เอาเริ่มหนึ่งสองสาม
สองสาม
เดี๋ยวเลยไม่ต้องได้ตั้งเลย อืม
คุณ คุณนี่ก็ใจเกีย เออ เฮ้ย อย่าทำอย่าทำนาก็ไม่นาเขาเลย
มานี่
เออทำอะไรเหมือนนาเขาหมดหรือเปล่า
จะแก้แค้นใช่ไหม
เร็ว
เออ
ก็จะแก้แค้นจะแก้แค้น
บอกอะไรดูหน้ามั้ง เออจริงนี่
เด็กเราจะมาทำคุ้ม
แต่เนี่ยมันต้องทำผม
เอาไป เอาไปทำแล้ว
ทำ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 
ไม่แล้วก็เขาผ่านแล้วเขาก็แพ้แล้วเลยว่ะ
ไม่ดิไม่ทำที่ไม่มีที่ทำเลย
ใช่คิดเนื้อเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เราบันนั่งเลยอะ
โอ้ ย ผู้ชายบนโลกใบนี้
แต่คิด แต่คิดเป็นผู้เพตลอดเลย
เออ
ที่มันนั่งก็เปแล้ว
เออ ดำน้ำก็เพ
แล้วนู้เขาหลากกันถึงนู้เลยน้องแพ้ไม่หลากถึงนู้ดู
ดูเร็ก
โอ้เพเด็กอ่ะ
ปวดท้อง
ไว้แก้มือกันไม่ได้เลยบอกลืมหรอกเอาเลย
ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง
เฮ้ยอ่ะ
เรามาเลยกันแล้วกับน้องผู้หญิงแล้วนะครับ
เอาหนึ
ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง
่งสองสามเริ่มนะคะ
เดี๋ยวจะคิดใช้วิชาชาติหรือไม่เดี๋ยวเดียวก่อนที่ตั้มเนี่ยนะ
ได้เลย อุตส่าห์ตั้มเร็ว
ก็ใช้วิชาชาติเวียนเลยนะโย
ของเขาเนี่ยไปรับรับรื่น
เออ เดี๋ยวก็ก็ทำเรือ
ไม่มันใช้ไสยศาสตร์เมื่อกี้เลย
เออคนเรือ อ๋อแกบ้านเลยแกบ้านเลย
จบจบจบชีวิตจบ
ไม่ไม่ไม่
มาเลยจะคิดจะเป็นเรือเฮ้ยแล้วก็ล้างก็ดู เล่นก็ล้างก็แบบไงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไหมวะ
เอาอันนี้ให้ลองเอาให้ลอง
เอาไว้หลอกเลยเอา
เออ
ป๊าป๊าจะสวยถึง
มาอันนี้ไม่ต้องซื้อเนาะ
คนเรา คนเรามันจะ
ตอนนี้ไม่มีการทำโทษเดี๋ยวมีการทดลองเลยว่าจะเขา
คนเรา
เก่งไหมไหม
มาเลย
อ๋อ
เออจะคิดเองเดี๋ยวเดี๋ยวขาดแล้วนี่เลยที่เอาหลักเลยนี่มันจะถึงไหมเอาเลยนี่
มาเตะไก่อยากกินไก่นี่
เออ เราขาดเลยพี่ขาดเลยพี่
ผ่านผ่าน
ฮะ
ปันผืนนี่
เออขนาดขาดแล้วยังไปได้วันนี้เลย
เรียนแบบเราเรียนแบบเราไสยศาสตร์
เออนั่นอ๋อนี่มันไม่ทันเลยป่านนี้เดือดเจ๊ไปแล้ว
ไม่แต่ก็ไม่
เดี๋ยวหน่อยลงว่า
ชาคิดเรียนรู้ช้ามากเลยวิทยาศาสตร์เขาเรียนตั้งแต่เกมแรก
ไม่แต่กี้ผมเรียนรู้แล้ว เรียนรู้มัน ไปนี่ตรงนี้
ขนาดเด็กอนุบาลเขายังมีทักษะการสังเกตเลยเออ
เอาไปอาบน้ำก่อนเหรอ
นะ
ครับนี้ ผมเกมผมก็จบตอนนี้ครับส่วนผมก็เดินไป เต็มๆเลยครับคนเดียวครับไม่ เดินไป สี่ สี่สี่ดอกครับสี่ดอก
เออ
แล้วแล้วก็อะไร แล้วก็มีอีกเกมหน้าครับถ้าว่าใครอยากอยากดูเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่
มาดูกันค่ะว่าเขาจะแพ้อีกไหม
สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้ว่าถ้าจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับผม ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกับพวกเราแล้วก็มันนี่น้อยที่มานังกันนะคะ
โอ้ ไม่